คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 24 มีนาคม หว่านและเก็บเกี่ยว ลูกาบทที่ 6 ข้อ 38 จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับ ด้วยแบบยัดสั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 17 ถึง 49
พระวจนะตอนนี้เปิดเผยให้เห็นกฎฝ่ายวิญญาณที่ทำงานเช่นเดียวกับฝ่ายกายภาพ คือกฎแห่งการหว่าน เมื่อเราหว่านเมล็ดพืชลงไปในดิน เราจะได้เก็บเกี่ยวพืช เมื่อเราหว่านการปลูกข้าวโพด เราจะได้เก็บเกี่ยวข้าวโพด เมื่อเราหว่านการปลูกมะพร้าว เราจะไม่มีวันได้เก็บเกี่ยวต้นมะม่วง ตามที่พระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 7 กล่าวว่า เพราะว่าใครหว่านอะไรลง ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม เงินทอง สิ่งของ ความรู้สึก คำอธิษฐาน หรือแม้แต่เวลาของเรา เราจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราให้ออกไป เราจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราได้หว่านลงไป และหลักการที่เป็นกฎฝ่ายวิญญาณนี้จะทำงานเช่นเดียวกับกฎฝ่ายธรรมชาติ เช่น ถ้าเราปล่อยของจากที่สูง ของจะตกลงมา หรือเรากระโดดจากที่สูง เราก็จะตกลงมา นั่นเป็นเพราะกฎธรรมชาติ คือกฎแห่งแรงโน้มถ่วง ซึ่งจะทำงานทุกครั้งกับทุกคน เช่นเดียวกับกฎการหว่าน ที่เมื่อเราหว่านอะไร เราจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นอย่างแน่นอน และเกิดขึ้นกับเราทุกคนที่ได้หว่าน ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 8 กล่าวต่อไปว่า คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตน ก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น สิ่งที่ผู้คนมักนึกถึงเรื่องการหว่าน การเก็บเกี่ยว ก็คือเรื่องเงินทอง ซึ่งแน่นอน ถ้าเราหว่านเงินทอง ในการถวายทรัพย์ การเป็นผู้ให้ เราจะได้เก็บเกี่ยวจากพระเจ้าอย่างแน่นอน แต่การหว่านยังสามารถพูดได้ในเรื่องของการหว่านเรื่องฝ่ายวิญญาณอื่นๆด้วย เช่นการหว่านเรื่องเวลา เวลาที่เราหว่านเรื่องการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า อธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ เราจะได้เก็บเกี่ยวชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรง นอกจากนี้เรายังควรหว่านความสามารถของเราเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าด้วย และการหว่านของเราควรเป็นการหว่านอย่างต่อเนื่อง เพราะหากเราไม่เมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9
เมื่อเราหว่านสิ่งใด เราจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นอย่างแน่นอน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อเรื่องการหว่านและการเก็บเกี่ยว ขอให้ลูกได้รับพระพรและมีประสบการณ์ในการหว่านเพื่อพระเจ้า ไม่ว่าลูกหว่านสิ่งใด ขอให้ลูกได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นมากกว่าที่ลูกจะคิดและจินตนาการได้ตามพระวจนะของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน